ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Next Gear Reviews จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับข่าวสารรถยนต์ รีวิวล่าสุด และการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ ถ้าคุณคือคนที่รักในรถ SUV ที่ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัย และดีไซน์ที่โดดเด่น คุณมาถูกที่แล้ว และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 Fortuner ถือเป็นรถ SUV รุ่นหลักของ Toyota ที่ได้รับความนิยมมานานหลายปี โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาและบางส่วนของละตินอเมริกาขึ้นชื่อเรื่องความทนทานลุยได้ทุกเส้นทาง พร้อมกับความสะดวกสบายสำหรับครอบครัวแต่รุ่นปี 2026 นี้ ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดามันคือการเปลี่ยนโฉมแบบเต็มรูปแบบ เริ่มจากภายนอกกันก่อน Fortuner รุ่นใหม่ มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทรงพลัง และทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้นลึกขึ้นมาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่มีไฟเลี้ยวแบบไล่ระดับทำให้ด้านหน้าดูดุดันและหรูหรามากขึ้นคล้ายกับดีไซน์จากรุ่นใหญ่อย่าง Land Cruiser และ Sequoia มุมมองด้านข้างมีเส้นสายที่ลื่นไหลมากขึ้น ช่วยให้ตัวรถดูแอโรไดนามิกขึ้น ซุ้มล้อโดดเด่น พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 ถึง 20 นิ้วแล้ว แต่รุ่นไฟท้ายเลดทรงเพรียวเชื่อมด้วยแถบโครเมียมที่ด้านหลังช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับท้ายรถมิติตัวถังถูกขยายให้กว้างขึ้นและยาวขึ้นเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายใน ในส่วนของขุมพลัง Fortuner 2026 มาพร้อมตัวเลือกที่หลากหลาย แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการเพิ่มระบบ Mild Hybrid เข้ากับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่หลายคนชื่นชอบ โดยระบบนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 48 โวลต์ ช่วยในการออกตัวลดอาการรอรอบ และทำให้ระบบสตาร์ท ดับเครื่องยนต์ อัตโนมัติทำงานได้ลื่นไหลขึ้น เครื่องยนต์ยังคงให้กำลังประมาณ 201 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร และระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเพิ่มแรงผลักในช่วงความเร็วต่ำ ช่วยให้ขับขี่ในเมือง หรือทางออฟโรดเบาๆ ได้ดียิ่งขึ้น และใช่ Fortuner ยังเน้นความสามารถในการลุยเหมือนเดิม โครงสร้างยังคงเป็นแบบตัวถังบนแชสซีให้ความสูงจากพื้นมาก พอจะข้ามอุปสรรค พร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อที่มาพร้อมดิฟล็อกหลังควบคุมการลงทางชัน และโหมดการขับขี่หลายแบบช่วยให้คุณลุยภูเขาหรือทะเลทรายได้อย่างมั่นใจ มาดูภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้เปลี่ยนดีไซน์ ภายในใหม่ หมดแผงหน้าปัดดูพรีเมียมมากขึ้น หน้าจอสัมผัสแบบลอยขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบมือถือหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบ สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ คอนโซลกลางมีการจัดวางใหม่ ให้ใช้งานง่ายมากขึ้น พร้อมแท่นชาร์จไร้สาย ช่องเก็บของที่กว้างขึ้น พื้นผิวภายในใช้วัสดุแบบ soft touch เบาะหนังสองสีพร้อมไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน รุ่นสูงสุด ยังมาพร้อมเบาะนั่งระบายอากาศหลังคาพาโนรามิกซันรูฟ และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL เบาะแถวที่ 2 มีพื้นที่วางขามากขึ้น และสามารถปรับเอนได้มากขึ้น ส่วนเบาะแถวที่ 3 แม้จะยังเหมาะกับเด็กหรือใช้งานระยะสั้นแต่ก็ปรับปรุงการเข้าออกให้สะดวกขึ้น พร้อมช่องแอร์สำหรับทุกแถวพอร์ต USB-C และจุดเก็บของที่ออกแบบมาอย่างใส่ใจ ด้านความปลอดภัย Fortuner 2026 มา พร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัย ช่วยระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้อง 360 องศาพร้อมมุมมองใต้ท้องรถที่ช่วยในการขับบนทางวิบาก ยังมีระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่เพิ่มความปลอดภัยอีกขั้นโครงสร้างตัวถังแข็งแกร่งขึ้นรองรับ มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล ประสบการณ์การขับขี่นั้นรู้สึกได้ถึงความสบายและมั่นคงมากขึ้น พวงมาลัยเบาในความเร็วต่ำและหนืดขึ้นในความเร็วสูง ระบบเก็บเสียงรอบคันดีขึ้นด้วยกระจกกันเสียงและฉนวนใหม่ ขับทางไกลก็รู้สึกเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ช่วงล่างปรับจูนมาใหม่ ให้วิ่งนุ่มขึ้น โดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยให้เร่งได้ลื่นไหลขึ้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ทำได้ดีขึ้น โตโยต้าระบุว่า รุ่นไฮบริดสามารถทำได้ 12 ถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วแต่สภาพถนน และลักษณะการขับขี่ส่วนรุ่นเครื่องยนต์ธรรมดาก็ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดมากขึ้นเช่นกัน สิ่งที่โตโยต้าทำได้ดีมากคือการไม่ทิ้งจุดเด่นดั้งเดิมของ Fortuner แต่ยกระดับทุกอย่างขึ้น ทั้งกำลังความสะดวกสบายความประหยัด และเทคโนโลยี โดยยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของรถลุยพันธุ์แกร่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยสุดสัปดาห์คนทำงานในเมือง หรือครอบครัวที่ต้องการรถ SUV 3 แถวที่ลุยได้จริง Fortuner 2026 ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งความหรูหราความปลอดภัย และความอเนกประสงค์ ราคายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้าเมื่อเทียบกับออปชั่น และเทคโนโลยีที่ได้มาก็นับว่าคุ้มค่านอกจากนี้โตโยต้ายังมีแพ็กเกจบริการหลังการขายที่ครอบคลุมมากขึ้น พร้อมการรับประกันที่ยาวนานขึ้นด้วย Fortuner 2026 ไม่ใช่แค่รถ SUV รุ่นใหม่ แต่มันคือบทใหม่ของตำนานที่แสดงให้เห็นว่ารถที่ดีอยู่แล้ว ก็ยังสามารถพัฒนาไปอีกขั้นได้อย่างชาญฉลาด นี่คือรีวิวฉบับเต็มของ Toyota Fortuner ปี 2026 จากเราชาว Next Reviews Comment ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรบ้างรุ่นนี้ใช่สำหรับคุณหรือไม่จะเลือกแบบไฮบริดหรือดีเซล ฟีเจอร์ไหนที่คุณชอบที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จากพวกเรา Next Reviews เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดพบกันใหม่ ตอนหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้ว เจอกันครับ